โอ้ยโอ้ยดีใจจังเลยดีใจตอนเช้าเลยลูกโอเคโอ้รู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วโอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม อืม โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย อันนี้ไม่ใช่หลงนะครับ หุ่นกัด คนแอร์ น่าสงสารเนาะ ค่ะเอิญอยู่หวังก็เบื่อ ไปไหนดี
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้เหรอ
อือฮึ
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงเหรอโอเคไป ค่ะเอิญ ฝนตกไปไหนดี ไม่รู้อีกโอ้โห ไปบิ๊กซีดีกว่าไหม โอเค ไปซื้อของดีกว่าเนาะ มาแค่บิ๊กซีเนาะ อ๋อ
เออ
ไปไหนก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ ก็ฝนตกบิ๊กซีก็คนเยอะอยู่อ่ะ ค่ะเอิญ ค่ะเอิญซื้ออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ทำไมซื้ออะไรลูก อยู่บ้านก็เบื่อเดินเล่นเฉยๆเนาะ ค่ะเอิญ
ไม่มันไม่มีคนเลือก
ค่ะเอิญ
ฮะ
อยากซื้ออะไรอีก
ไม่รู้
โอ้ยทำไมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ทุกอย่าง
วันนี้ก็ซื้อผักนะซื้อผักแล้ว
เพราะว่า
แล้วก็ซื้อมามาอะไรบ้าง ตอนนี้ก็พอทำกับเขาให้อ่ะ เอาอะไรลูก
ไม่รู้
เอาอะไรลูก
เอ้ยอยากหาทำ
โอ้ยกินอะไรดี เนาะ โอ้ยข้างนอกก็ไม่ได้อยู่ในบิ๊กซีอย่างเดียว ตรงไปเป็นซื้อขนมดิ ว้าวันนี้ก็ซื้อเสร็จแล้ววันนี้ลดราคาร้อยสามสิบบาทเย้ วัวเจ๋งละ อันนี้ก็แค่กระปาน แล้วก็กิน เล่นเฉยๆนะครับ กลับบ้านกันนะจ๊ะ โอ้ยฝนตกกลับบ้านกัน แล้วก็เล่นที่บ้าน ลูกโอเคไหม ลูก โอเคไหมกลับบ้าน โอเค ครับโอเคทุกคนนะครับทุกจบขอบคุณมากนะครับผมเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายคำสามิดา